ให้ลงท้องก่อนค่อยยกโป้
ยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เข้าป่าแล้วก็ดีแล้ว
อย่างนี้หน่อย
<laughs>
ก่อน
คนเก่าที่เขาเช่าบ้านเราแล้วเขา เขาไม่จ่ายค่าเช่านะ เอฟ ซี เขาก็เลยยกของพวกนี้ให้ ตอนแรกมันอยู่ข้างในนะฮะอยู่ข้างในตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยพ่อก็เลยจะเคลียร์ออก ตอนนี้พ่อก็ขนของไปที่โกดังแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวความคืบหน้าของห้องดีกว่า เอฟ ซี ตอนนี้ คือทาสีแล้ว ทาสีแล้วนะฮะ สีรองพื้นเมื่อวานคือ สองรอบ แล้วก็มาสีจริงวันนี้อีก พี่เบียร์อันนี้คือสีจริง ห้องนี้คือเสร็จแล้วเนาะ ยังอีกรอบหนึ่งโอ้ ลงไปรอบเดียว อันนี้ก็ก็คือ ลงสีจริงไปหนึ่งรอบแล้วนะฮะ เหลือทาทับอีกหนึ่งรอบ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก อีกสองวันสามวันก็น่าจะขนของเข้ามาจัดโต๊ะได้นะครับ แล้วก็ติดโคมฟงโคมไฟได้อีกประมาณสี่วัน อีกสี่วันประมาณนี้ ของที่อยู่ข้างนอกก็จะได้ เคลียร์นะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านใน ก็จะเป็นสีขาวแบบขาว ขุ่นๆไข่นิดนึงเพราะว่าถ้าสีขาวเลยเนี่ย มันจะแสบตา ก็เลยสีต้องออกออกเป็นไข่นิดนึงนะฮะ บรรยากาศด้านในนะ สีที่ผมใช้เนี่ยเป็นสี แบบ สีเย็นนะฮะ พอบอกสีเย็นปุ๊บ ปากแปรเข้ามานอนเลย เป็นสีเย็นไดมอนด์ เขาบอกว่ารุ่นนี้ ใน เอฟ ซี รุ่นนี้จะเย็น เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีของเขา เก็บงานอีกประมาณ สองสาม วัน เดี๋ยวมาดู ห้องนอนนะฮะ ตอนนี้พี่ทุยกำลังเก็บงานอยู่ นี่ประมาณนี้ นี่นะฮะ พอทาสีแล้วก็จะคล้ายๆกัน แต่นี้คือรองพื้นไปแล้วหนึ่งรอบ รองพื้นหนึ่งรอบ ปลาชื่อปลาเพียงปลาเพียงอะไรสักปลาเพี้ย นะฮะ ก็ใส่นมจืด นมจืดนะฮะแล้วก็มี ไข่เจียว ไข่เจียวกับปลานะครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้กินข้าวเด้อ
ครับทานข้าวกันนะครับ
มื้อนี้ มื้อนี้ ผัดไข่ใส่ปลา
ปลาอะไรแม่
ปลาปลาเพียน้ำโขง
โอ้ปลาแม่น้ำโขง
เออ อันนี้
แล้วก็อะไรอีก
ผัดพริกปลาใส่หอมหัวใหญ่
อืม
ใส่นมจืด
พิเศษ ใส่นมจืดเยอะๆนะครับ
เออ
นี่ อ๋อนี่เป็นปลาแม่น้ำโขง
แม่นปลาน้ำโขง
ปลาที่แม่ซื้อมาวันนั้นใช่ไหม
แม่น
นี่นะ เอฟ ซีนี่
นี่กินสามสี่ สี่คาบแล้วยังบ่เบิด
กินได้
ตัวมันใหญ่มาก
ปลาตัวละสามร้อยห้าสิบนี่กินมีแต่ปลาอย่างเดียว
ตัวใหญ่มาก นี่ฮะ
มื้อนี้มีน้ำจิ้มในมื้อนี้เพราะว่าทอดไข่ต้องมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไรครับ
เอ่อน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิด้วยอืม
เท่านี้ละบ่กินหลายอย่างดอก
<laughs> กินกันแค่นี้เนาะ
กินกันแค่นี้เนาะเอาลงมือท่านประธาน
<laughs>
อ๋อ
ลงก่อน
เออ
เดี๋ยวจะรองประธานจะตามไป
อ่ะให้พ่อชชิมก่อนอร่อยไหม
ชิมน้ำพริกกะปิอะ
เอาผ่านไหม
ผ่านไหมผ่านไหม
เออเดี๋ยวจะอืม
เออ
ถ้าผ่านแล้วก็อย่างนี้นะ
<laughs>
ถ้าไม่ผ่านก็แบบนี้ อ้าว ชิมดู อย่าชงเฉงอย่าชงเฉง
ตื่นเต้น
พ่อตื่นเต้นกล้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นกล้องบ่
ขึ้นกล้องแล้ว
ตื่นกล้อง
อ่าอ่า ให้ลงท้องก่อนค่อยยกโป้
ยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เข้าป่าแล้วก็ดีแล้ว
อย่างนี้หน่อย สองโป้หน่อย
<laughs>
พ่อบอกหิว
อ่าโอเคไหม
โอเคอ่ะ
ผ่านไหม
อร่อยผ่าน
<laughs> ขั้นแรกต้อง แซมเปิลข้าวเปล่าก่อน จะได้รู้ความแตกต่างรสชาติอาหาร ครอบครัว มีกันสี่คนแต่นี่แหละพี่น้อง <laughs>
เดี๋ยวตามมาอีกสอง
เดี๋ยวพี่นา อาจารย์วิกสิมา
โอ
อ๋อครูวิท้ยา
ผอจะมาแล้ว
ผู้วิทยากสิมาสมทบ
อืม
ประมาณนั้น
มากี่วันแม่
มาเยี่ยมข้าวเดียว
เยี่ยม
อ๋อ
ตอนนี้อบรมอยู่ไป
ช่วงนี้ไปอบรมอยู่นะครับ
อืม
ช่วงนี้อบรมอยู่
โอเคทานข้าวกันนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม ก็เช้านี้เช่นเคยนะครับผม พ่อก็ทำจริงนะฮะทำจริง ก็เคลียร์พื้นที่นะครับนี่ถ้าไม่รื้อออกมานี่ไม่เห็นนะ เอฟ ซี ว่าข้างในมีอะไร คือเป็นพวกกระเบื้องนะฮะเป็นพวกกระเบื้อง เอ่อ ตัวครอบกระเบื้องนะครับตัวสันของกระเบื้องเนี่ย ตอนแรกมันอยู่ข้างในนะฮะอยู่ข้างในตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยพ่อก็เลยจะเคลียร์ออก เคลียร์ไปที่ไว้ที่โกดังนะครับ เอาไปไว้ที่โกดัง น่าจะเยอะนะฮะน่าจะเยอะ แต่โชคดีที่ว่า ข้างล่างเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้เป็นพาเลท พอเป็นพาเลทเนี่ยก็คือใช้เชือก สอดลงไปข้างล่างได้เลยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยฮะ เอฟ ซี ใช้เชือกสอดลงไปข้างล่าง แล้วก็ยกได้เลยนะฮะ ยกขึ้นไปได้เลย ก็จะได้ไม่ต้องไม่ต้องขนให้ยุ่งยากนะฮะเพียงแต่ว่าต้อง ต้องเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรออก แล้วค่อยยกขึ้นนะครับ พ่อก็ว่าเดี๋ยวจะเก็บไปไว้ที่โกดัง ของพวกนี้ก็ นานแล้วครับผมเป็นของที่ ติดมากับ เอ่อ คนเก่าที่เขาเช่าบ้านเราแล้วเขา เขาไม่จ่ายค่าเช่านะ เอฟ ซี เขาไม่จ่ายค่าเช่า เขาก็เลยยกของพวกนี้ให้ ให้เราเอา เราก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ พอผ่านฝนไป ฝนเมื่อกี้นี่แหละมันก็รกขึ้นมานะฮะ เป็นกระเบื้อง เป็นกระเบื้องแบบหนานะฮะ แต่บ้านแม่ถ้าจะทำบ้านแล้วใช้กระเบื้องแบบนี้คงคงไม่ไหวเพราะว่า มันเป็นโครงสร้างที่มัน ใช้เหล็กเยอะนะฮะ ของแม่เป็นโครงสร้างธรรมดาใช้เหล็ก ใช้สันไทยธรรมดานะฮะ แต่ก็มีอันสวยอยู่นะอย่างนั้นนะ สีนะสีน้ำเงินนะ สวยดี เดี๋ยวพ่อน่าจะ เคลื่อนรถนะฮะ ค่อยๆขยับเข้ามา